Test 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 โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบเสียงทดสอบ สวัสดีครับศรัทธา Channel ครับผม ครับก็กลับมา พบคุย กับพี่น้องนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ติดที่ติดตามศรัทธา Channel นะครับ ก็ ห่างหายไปหลายวันนะครับผมก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนนะครับ ท่านใดที่ ติดตามศรัทธา Channel ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนมีความสุขนะครับ วันนี้ก็ได้อาราธนา พระว่านจำปาสักครับ นะครับ อาราธนาพระว่านจำปาสักนะครับพระองค์นี้ก็ได้มา กับร่างทรงนะครับร่างทรงของ <laughs> ปู่ฤาษีหรือว่าปู่นาคราชนะครับหลายปู่นะครับ <laughs> ได้มาปีที่แล้วครับผม จาก นี่แหละทีมงานร่างทรงนะครับ ได้ เช่าบูชามานะครับผมศรัทธา Channel ก็ได้เช่าบูชากับ ร่างทรงท่านนั้นมานะครับ เป็นพระว่านจำปาสักนะครับ แต่ไม่รู้ที่มานะครับไม่รู้ไม่รู้ที่มาว่าร่างทรง ได้มาจากไหนนะครับเขาได้มาจากไหนนะครับผม แต่ก็ศรัทธา Channel ได้ดูแล้วก็เนื้อหามวลสารดีนะครับ ก็ได้ สืบเสาะหาประวัติแล้วครับว่าพระว่านจำปาสักนี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ ว่ากันว่าเป็นพระที่ พระธุดงค์นะครับพระธุดงค์ได้ เป็นผู้สร้างนะครับพระธุดงค์ได้สร้าง ไว้ในถ้ำนะครับตามถ้ำต่างๆนะครับตามเขต ทางอีสานมั่งตามประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเรามั่งนะครับ อย่างนี้สมญานามว่าหรือว่าตั้งชื่อว่าเป็นพระว่านจำปาสัก บางท่านก็เรียกพระเกสรนะครับ พระเกสรว่านนะครับผม องค์นี้สวยงามครับ สภาพก็สมบูรณ์นะครับองค์นี้ครับ ดูไปดูมาคล้ายๆคล้ายๆฤาษีนะนะพี่น้อง หน้าตาท่านดูหน้าตาของพระนะครับ บอกคล้ายๆฤาษีนะครับดู ดูเผินๆนะครับดู ไปดูมาก็ออกคล้ายๆฤาษีนะครับ ครับ เนี่ย ผมว่าไม่ไม่เหมือนพระนะครับเป็นคล้ายๆออกฤาษีนะครับผมคล้ายๆฤาษีนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เนื้อหามวลสารของพระนี่เก่ามากนะครับ ครับผม มวลสารนี่เก่าเนื้อหาเก่านะครับผม ว่ากันว่า เป็นพระที่ทำจากว่านนะครับ จากว่านแล้วก็ก็มีส่วนผสมของครั่งด้วยนะครับเป็นสมัย ก่อนสมัยโบราณ ท่านที่มีพลังจิตนะครับหรือว่า ฤทธิ์มีฤทธิ์มีเดช <laughs> ว่าอย่างว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับเป็นพระธุดงค์นะครับได้ทำได้ สร้าง ไว้ในถ้ำนะครับ แล้วก็ ญาติโยมหรือว่า นายพรานหรือว่าพรานป่าได้เข้าไปพบเจอนะครับในถ้ำนะครับตามถ้ำต่างๆนะครับ ประเทศไทยเราก็มีนะครับทางภาคอีสานในเขตภาคอีสานหรือว่า ทางประเทศเพื่อนบ้านเราก็ตามถ้ำผาต่างๆนะครับตามถ้ำเขาต่างๆนะครับ เป็นพระที่มี ประสบการณ์นะครับ พระ ว่านจำปาสักครับเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีพุทธคุณสูงนะครับ หลายคนนะครับที่ได้นำมาใช้นะครับมา ห้อยคอกราบไหว้บูชาก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามีพุทธคุณแรงมากนะครับ ถ้าใครโดนคุณไสยก็ฝนนะครับ ใช้พระว่านจำปาสักนะครับฝนนะครับจะเอา ตรงไหนก็ได้นะครับจะเอาเหลี่ยม ตรงไหนก็ได้ฝนกับฝานะครับฝาละฝาละฝาละมีว่างั้น หรือว่าฝาฝาหม้อดินเรานี่เองนะครับ ฝาละมีนะครับ ฝนใส่ฝาละมีหรือว่าฝาหม้อดินเรานะครับ ฝนแล้วก็ ใส่น้ำดื่มเลยนะครับดื่มทันทีเลยนะครับผมอาราธนาดื่มเลยนะครับ คุณไสยก็จะออก จากร่างกายเราไปนะครับ หรือว่าท่านใดที่โดนงูกัดนะครับหรือว่าสัตว์มีพิษกัดก็ฝนกินเหมือนกันนะครับ กิน ฝนกินก็หายนะครับผม แล้วก็มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ เพราะว่าพระเกจิ ที่สร้างไว้นะครับพระธุดงค์ที่สร้างไว้นะครับในถ้ำ สมัยก่อนท่านจะเน้นไปทาง พุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับก็ มีทั้ง ค้าขายด้วยนะครับก็ ครบนะครับครบ ทุกอย่างนะครับเรื่องของพุทธคุณนะครับ แต่สมัยก่อนจะเน้นไปทางอยู่ยงคงกระพัน และแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมากกว่านะครับ มากกว่าค้าขายนะครับผม ครับท่านใดมีก็รีบเก็บนะครับ ส่วนตัวผมมีองค์เดียวครับได้มาจาก ร่างทรงท่านหนึ่งนะครับเช่าหามา <laughs> ผมผมได้ไปเช่าหาบูชามา บูชามากับร่างทรงปีที่ปีที่แล้วนะครับผม เห็นว่าเป็นพระที่แปลกครับ เป็นพระที่แปลกมากผมไม่เคยมีนะครับพระลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระเนื้อว่านจำปาสักนะครับผม ก็เข้าไปดู ใน Google นะครับหรือว่าใน YouTube บางช่องนะครับท่านได้มีประสบการณ์ท่านก็ได้ บอกเล่าให้ฟังนะครับ ว่าพระว่านจำปาสักเป็นมาอย่างไรนะครับประวัติของท่านนะครับผม เป็นพระที่มีน้ำหนักเบานะครับ มีน้ำหนักเบามากนะครับ ถ้าอัดกรอบห้อยคอนี่ก็โอ้ องค์นี้องค์ใหญ่ครับ ส่วนมากจะจะเห็นพบเจอ องค์เล็กกว่านี้นะครับ อันนี้องค์นี้องค์ใหญ่มากนะครับ ดูขนาด สิวนิ้วมือผมนะครับผม ดูขนาดนี้ครับ นิ้วมือผมสี่นิ้วนะครับ พระก็จะอยู่ ความสูงความยาวก็ประมาณนี้แหละครับผม องค์พระนะครับ ท่านใดมีก็รีบเก็บนะครับผม หรือว่าท่านใดสนใจอยากเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาโดยตรงนะครับจะทิ้งเบอร์มาให้นะครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ ศรัทธา channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับผม จะได้นำคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันต่อไปนะครับผม ครับขอขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ